ลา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  สวัสดีทุกคน เช้านี้มันช่างสดใสจริงๆ พอดีว่าวันเนี้ยชายเกิลน่ะมาเข้าแคมป์มาตั้งแคมป์ในป่าน่ะ เราจะมาตั้งแคมป์กันทุกหนึ่งเดือน และนี่ก็ครบเดือนหนึ่งแล้วที่เราจะมาเข้าแคมป์ตั้งแคมป์กัน จะได้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างน่ะ นี่ชายเกิลก็เลยได้รับหน้าที่มาตกปลาหาปลาเอาไปทำอะไรกิน นี่เลยเราจะไป ลำธาร น้ำเชี่ยวแบบนี้จะมีปลาให้ตกไหมเนี่ย เราจะต้องขยับไปมุมไหน มุมโน้นหรือมุมนี้ เอ๊ะ มุมไหนก็เชี่ยวเหมือนกัน งั้นก็ตกมันตรง ตรงนี้ละกัน โอ๊ป ว่าแต่นั้นตัวอะไรยึกยักยึกยัก แต่ก็คงเป็นสัตว์ทั่วไปที่อยู่ในป่าแหละมันชื้นน่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหอยทาก ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนี่นา งั้นชัยก็ขอตกปลาอยู่ตรงนี้ละกัน ชัยก็จะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอเค เท่านี้เป็นอันเสร็จ ตอนนี้เราก็ได้เบ็ดตกปลาเป็นที่เรียบร้อย ชัยก็จะนั่งรออย่างใจจดใจจ่อ เห็นเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยน่ะ นี่ทุกคนใครเคยมานั่งตกปลาแบบนี้บ้างน่ะ ชัยก็อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ชัยก็มานั่งตกปลาแบบเนี้ย เอ๊ะ นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งหวังว่าจะได้ปลาไปทำกินวันนี้ นั่งรอ รออย่างใจจดใจจ่อ รอ รอ เมื่อไหร่จะได้ปลานะ เมื่อไหร่ปลาจะติดเบ็ด
A few moments later.
โอ้ยนี่ชายก็นั่งรอมานานแล้วทำไมปลาไม่กินเบ็ดเลยนะ ชายก็ทำอะไรผิดพลาดการตกปลาครั้งแรกของชายก็มันต้องได้บ้างสิ นี่นั่งมาเป็นสองสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้ปลาเลยสักตัวเดียว
เธอตั้งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
โอ้ย
แต่แปลกจริงๆ
อ๋อ
ทำไม
เอ๊ะ
ปลาไม่กินเหยื่อ
มีใครมาร้องเพลงอยู่แถวนี้ โอ้โอ้
ง่ายมากวิธีการหาปลา
โอ้บันนี่เองเหรอเธอมาก็ดีแล้ว ฉันนั่งตกปลาอยู่น่ะ โอ้ ทำไมปลาเต็มเลยน่ะ
ง่ายมากชายเกิล เธอเนี่ย
โอ้
จับปลาไม่เป็นนะบันนี่ว่านะ
เอ๊ะแต่เธอทำยังไงน่ะ ฉันนั่งตกปลา ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่มี สักตัวเธอมาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละปลาตายเต็มลำธาร
วิธีนี้เนี่ยง่ายที่สุดนะชายเกิลเธอลองไม่อาบน้ำสักห้าวันหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เดินลงในน้ำน่ะ เดินตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยก็จบแล้วนะ
อ๋อ ฉันเพิ่งรู้ทริคมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่แท้เออเธอไม่ได้อาบน้ำปลาก็เลยตาย แล้วก็ได้ปลามาเต็มเลย
<laughs>
<laughs> เออ สรุปวันนี้ฉันตกปลาฉันไม่ได้ปลาน่ะ
ไม่จำเป็นชายเกิลบันนี่มาช่วยแล้ว
ดีมากเลยงั้นก็เราเอาไปแคมป์กันดีกว่าต้องเดินเลาะลอดอุโมงค์นี้ไปนะอุโมงค์ไม้เห็นป้ายเอนั่นไหมแต่ว่าในนั้นมันมีหอยทากตัวใหญ่อยู่น่ะ
ไปไป โอ้ยหอยทากตัวเล็กนิดเดียวเองชายเกิลจะไปกลัวอะไรก็แค่หอยทากทั่วไปน่ะ
เออมันก็ธรรมดาอยู่แล้วแหละนะที่มันจะมีหอยทากอยู่ใน
แต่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 
ป่าไม้แบบนี้
แต่มันตัวใหญ่เกินไปนะ
เออ มันอุดมสมบูรณ์นะบันนี่เธอคิดมาก เย้ยไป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 ก่อนหน้าตามันตะกี้มันแบบว่า
มันจะไปกินปลาบันนี่ไม
เออ่ โอ
หยุดเดี๋ยว้นี้นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ถอยไป พอคนอื่นหาปลาได้เจ้าก็จะมาแย่งปลาคนอื่นมันไม่ถูกต้องนะ
เออเออว่าไปบันนี่หอยทากมันจะกินปลาเธอ
นั่นไงนั่นไงดูสิโอ้
โอ้แต่จะว่าไปหอยทากตัวนี้หน้าตามันแอบน่ากลัวเล็กน้อยมันดูไม่เหมือนหอยทากทั่วไปในป่าน่ะ
เป็น ใช่ก็แล้วปลาบนพื้นนี่หายไปไหนหมดแล้วน่ะ
เอ๊ะ เอออย่าบอกนะว่ามันกินไปแล้วเย้ย
อะไร
เออตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรอีกอะ
มันอยู่ดีมันก็เดินมาหาเธอแบบว่าระยะประชิด
ตกใจอะไร ไหน
เฮ้ย อยู่หลังเธอไง
เอ๊บ
เย้ย
เย้ยชายเกิลฉันว่ารีบหนีก่อนดีฝ่า
มัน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  รีบวิ่งเข้าอุโมงค์ไปเร็ว
วิ่งขึ้นต้นน้ำไหมอ่ะ
เอาทางไหนก็ได้สักทางหนึ่งน่ะ
เอาไปเร็ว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 เดี๋ยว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 
ต้นน้ำก็ต้นน้ำต้นน้ำก็ต้นน้ำไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไปไป ไป
เย้ยเย้ย เอาบันนี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้าวอ้าวอ้าวถึงทางขึ้นแล้วบันนี่ยังไม่มาอย่าบอกนะว่า บันนี่โดนหอยทากยักษ์กินไปแล้วน่ะ หน้าตาหอยทากตัวนั้นมันแบบว่าไม่ได้เหมือนหอยทากธรรมดาทั่วไปแค่ตัวยักษ์ธรรมดาแต่หน้าตายังจิ้มลิ้มก็ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงแต่อันนี้ฟันแหลมเชียวอย่าบอกนะว่า มันกินบันนี่ไป แล้วน่ะ ทีนี้ทำไงดีทำไงดีทำไงดีถ้าหอยทากกินบันนี่ไปแล้ว เอ๊ะเราจะต้องไป เอ๊ะหาอุปกรณ์ไปงัด ตัวบันนี่ออกมาจากท้องหอยทาก อ๋อฉันก็รู้แล้วอุปกรณ์ที่ชายเกิลทำเบ็ดตกปลาไงล่ะ เชื่อเพิ่มต้องเดินกลับไป แต่ถ้าเดินย้อนกลับไปทางเดิมคงจะยากงั้นเดินเลาะป่ามาทางนี้แล้วไปลอดใต้อุโมงค์ ใช่อุโมงค์นี้หรือเปล่าที่ออกน้ำนี่ไงใช่จริงๆด้วยเฮ้ยอุโมงค์เดียวกัน เป็ดตกปลาอยู่ตรงนั้นชื่อฮึบ ชื่อแวบกลับมายังที่เดิม
อุ้ยชายเกิล
กลับมายังที่เดิมชื่อ
ชายเกิล ชายเกิล
เอาใครเรียกใครเรียก อ่ะเอ้า
อย่าไปอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เธอนั้นอยู่นี่ส่วนฉันนั้นอยู่ไหนอ้าวเธอจะไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ก็มาตามเธอนะสิคิดว่าเธอโดนมันกินไปแล้วก็เลยจะมาเอาเบ็ดตกปลา
ไม่ชายเกิล เธอทำน้ำไหวๆเดี๋ยวมันก็ตื่นอีกหรอก
เอ๊ะแล้วมันจะตื่นได้ยังไงเล่า
เชื่อฉันสิรีบปีนขึ้นมาเร็ว
อ๋อปีนก็ปีน เอ๊ะเมื่อตะกี้แสดงว่าเธอสับขาหลอกมันใช่ไหมน่ะ ยกกลับมาทางเดิมที่เดิม
นั่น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 
เออเออเยอะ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 น่ากลัว
ไงล่ะโชคดีนะที่เรามาอยู่ข้างบนน่ะ
สุด ใช่ใช่ก็ว่า เป็นหอยทากกลายพันธุ์แน่เลยหรือหอยทากป่า
เพราะว่าน่าจะเป็นหอยทากป่านะ
เฮ้ยน่ากลัวจัดฉันคิดว่าเธออยู่ในท้องมันแล้วนะก็เลยจะไปเอาเย้ยโดนถีบตก
ใครทีบเธอเล่าใช่ก็เธอหล่นเอง
เออ เย้ยจะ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 ปีนขึ้นไปใหม่ปีนขึ้นไปใหม่
ว้าย
เอ้
โชคดีนะเมื่อกี้เธอไม่ได้ร่วงตอนที่มัน
ย
ระหายน่ะ ไม่เป็นไรชายเกิลมันที่จะช่วยชายเกิลเองด้วยกันเดี๋ยวจะล่อมันไปอีกทางหนึ่งไง
โอ้บันนี่เธอเสียสละจริงๆ
หอยทากตามมันนี่มันแล้วหอยทากตามมันนี่มันแล้ว
เออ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 ตามไปที่ไหนล่ะ เอ้ยเออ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 บันนี่เออจะบอกว่าเธอน่ะรอดเออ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  รอดซะที่ไหน เฮ้ยบันนี่เธอไปไหนแล้วเธอยังรอดอยู่ไหม
ชิวชิว ชิวชิวชิว
ว้าว
ชิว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 
สวยงามโอ้แสงทองส่องอำไพดอกไม้งามมากต้นไม้ก็แบบดี
เสียงอะไรนะ เสียงอะไรอีกแล้วนั่น ชิวชิวเอ้ยเอ้ยชายก็ไม่ใช่เวลามาชมธรรมชาตินะอุ้ยแมงปอโอ้ยแมง
อะไรต่อฮะ เห็นไหมมันสวย
ไม่ใช่สินี่หอยทากอยู่กับบันนี่ชิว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 
เย้ยอาจารย์ตายแล้วตายแล้ว
ชิว
เออ
ชายเกิล เออที่แคมป์เรามีเกลือไหม
เกลือเหรอทำไมต้องมีใช้เกลือทำไมเธอจะเอามาทำอาหารเหรอ
หอยทากในตัวมันมีน้ำเยอะใช่ไหมถ้าเราเอาเกลือไป โรยใส่มันมันจะรู้สึกระคายเคืองแล้วมันจะขับน้ำออกทำให้ตัวมันเล็กและแฟบลงหน้า
อ๋อฉันว่าน่าจะมีนะเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้
งั้นรีบไปที่ แคมป์เราดีฟ่า
ไปสิเร็ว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 เฮ้ยงั้นล่อมันไปที่แคมป์เลยไง
โอ้นู่นไม่ต้องรอแล้วมันตามมานู่นแล้ว
เออ อ๋อเอาไปต่อโอ้นี่ทางตันไปทางนี้ไม่ได้
ไปแล้วชายเกิลนำสิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงในในบ้านในบ้านหลังนี้ ล็อกล็อกบ้านใครเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้โห
บ้านนี้เข้าไม่ได้น่ะ
อ้อมหลังมันอ้อมหลังมัน
วิ่งครบหนึ่งรอบ สับขาหลอก ไป
อ๋อปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยิบหยิบหยิบออกจากแคมป์คือวันที่ผสมน้ำเกลือไว้แล้วน่ะแค่รอมันมาเท่านั้น
บันนี้เธอเรียบร้อยหรือยัง แล้วก็สาดใส่มันใช่ไหม
ใช่
ฉันว่าอีกไม่นานก็จะตามเรามา ลุ้นมากว่ามันจะโผล่มาจากทางไหนทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง
มันจะตามเรามาจริงไหมน่ะ ชายเกิล มันจะตามเรามาจริงหรือเปล่าน่ะ
เอ้ยไม่รู้สินะ จะอยู่ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง เดาไม่ออก
อู้นั่นวันนี้เห็นอะไรไหวๆอยู่ฝั่งนู้นขวามือขวามือ
เอ๊ะ เอ้ยเออเออเชคก็เห็นเชคก็จำหางมันได้ ฉันตามมันได้มาแล้วบันนี่ศาส
สาดนี่แน่นี่แน่น้ำเกลือน้ำเกลือ
เฮ้ย เอ้ยฉันว่าได้ผล
ได้ผลยังก็มาดูสิ
<laughs>
ตัวเล็กจิ๊ดเดียวเลยนะ
โอ้ตัวเล็กกระจิตลิดไม่มีพิษมีภัยแน่นอนฉันว่านี่เอามาย่างกินเลยดีกว่า
มันย่างเลยละกัน
<laughs>
ปิ้ง หน้าปลาหัวเจาะ
เฮ้ยพยายามจะกินเราดีนักโอ้แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่แบบตอนแรกเราก็จะได้กินเนื้อมันแบบฉ่ำๆแน่นๆเลยนะ
โอ้จริงด้วยถ้างั้นเอามันไปแช่น้ำเหมือนเดิมไหมมันจะได้ตัวโต
ไอ้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมันกินเราแทนนะแทนที่จะเราจะกินมัน
อืมงั้นเราก็กินมันเลยไหม เอ้ยย่างไปสักพักสามสองหนึ่งโอ้
สุกยัง กินได้เอาเอาเอา
มันหนีนะ ตามแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยกระดึบช้ากระดึบช้า
<laughs> พอตัวเล็กก็กระดึบช้า
สำน้ำหนัก ใช่
เออกว่าจะกระดึบไปได้ย้าย
โอ้ ลืมคิดไปว่าพิษมันก็ร้ายแรงเหมือนเดิมนี่นา
โอ้ยนั่นน่ะสิถึงตัวจะเล็กลงแต่ว่าพิษมันไม่ได้น้อยลงเลยน่ะ